วันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องชวนงงค่ะ คนไข้งงงงบอกว่าอาจารย์ครับ femtosecond laser เลสิกกับ ReLEx SMILE มันต่างกันยังไง ในเมื่อใช้ femtosecond laser เหมือนกัน อันนี้มาไขปริศนานะว่าในการใช้ femtosecond laser ในการรักษาสายตาสองอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่ต่างกันนั้นคืออะไร femtosecond laser เลสิกเป็นวิธีเลสิกค่ะ ใช้เลเซอร์เนี่ยทั้งในการแยกชั้นกระจกตาและการเจียระไนผิวกระจกตา เพราะฉะนั้น femtosecond laser เลสิกอ่ะจะใช้ femtosecond laser ใน step ที่หนึ่งคือ สร้าง flap หรือเปิดฝากระจกตานั่นเอง flap หรือฝากระจกตาจะยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ตัวเลขนี้ต้องรู้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปสู่การเปรียบเทียบกับ ReLEx SMILE เมื่อเปิดฝากระจกตาแล้วเราจึงเจียระไนด้วย Excimer Laser อีกที แล้วปิดกลับ อันนี้คือวิธี Femto LASIK แล้ว ReLEx SMILE เป็นยังไง ReLEx SMILE เนี่ยเราใช้ femtosecond laser ซึ่งมีคุณสมบัติที่เป็นเลเซอร์ที่ใช้คำว่าทะลุทะลวงได้ไหมเนี่ย ทะลุทะลวงไปกลางกระจกตาที่หนาหรือชั้น stroma โดยที่ไม่เปิดฝากระจกตาเลยนะคะ เราสร้างก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยกลางกระจกตาและก้อนก้อนนี้มีหน้าตาเหมือนขนมแพนเค้กหรือจานบิน ยิ่งค่าสายตายิ่งเยอะ ตัวจานบินเนี้ยหรือเราเรียกก้อนนี้ว่า lenticule เนี่ยก็จะป่องกลาง ยิ่งสายตาน้อย lenticule ก็จะบาง จากนั้นเนี่ยเราเปิดแผลเล็กนิดเดียวเลย มีขนาด สองมิลลิเมตร อย่าลืมนะเมื่อกี้เราบอกว่า Femto แผล ยี่สิบเอ็ด มิล Relex แผลแค่ สอง มิล แล้วหมอเนี่ยจะเป็นคนที่ใช้เครื่องมือเนี่ยค่อยๆเซาะตัว lenticule แล้วคีบ lenticule ออกมาผ่านแผล สอง มิลลิเมตรนั่นเอง เรามาดูซิว่า สอง วิธีนี้แตกต่างกันยังไง ถ้าเกิดว่าแผลใหญ่ ของ Femto LASIK นั้น ในการทำงานย่อมรบกวนกระจกตามากกว่า เพราะฉะนั้น จึงเป็นที่ทราบกันเลยว่า ReLEx SMILE คนไข้ ก็จะตาแห้งน้อยกว่าวิธี Femto LASIK ในกรณีที่แผลใหญ่แบบ Femto LASIK ย่อมรบกวนกระจกตามากกว่าแผลเล็กของ ReLEx SMILE วิธีไหนเล่าที่จะเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบลูกตาน้อยกว่าแน่นอนก็คือวิธีแผลเล็กคือ ReLEx SMILE นั่นเอง มีการทำการศึกษามาแล้วก็พบว่า ReLEx SMILE ทำให้เกิดแสงจ้าตอนกลางคืน น้อยกว่าวิธีการรักษาสายตาทุกวิธีบนผิวกระจกตา ReLEx SMILE เป็นวิธีที่มีพัฒนาการต่อเนื่องจาก femtosecond laser เลสิก เพราะฉะนั้นก็ปิดจุดรั่วต่างๆ สองวิธีนี้ไม่เหมือนกันเลย อันนึงเป็น basic เลสิก แต่อีกอันนึงอ่ะเป็นการ ฝานกระจกตาด้านในแล้วเปิดแผลออกมา และนี่คือข้อแตกต่างระหว่าง femtosecond laser เลสิกกับ ReLEx SMILE แล้วเราควรจะเลือกอะไร ในคนที่จะเลือกนั้นเราถามตัวเองก่อนว่าเราอยากจะได้ฝากระจกตาแบบเปิดแฟลปหรือเปล่า หรือเราอยากได้แผลเล็ก ตัวเนี้ยความต้องการของเราจะเป็นตัวช่วยเลือกนะคะ เราเป็นคนตาแห้งไหม ถ้าตาแห้งมากเนี่ยบางทีอาจจะเลือกวิธีที่ทำให้ตาแห้งน้อย หรือเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงแสงจ้ากลางคืนหรือเปล่า หรือกระจกตาของเรามีความหนา และ พอจะทำวิธีสองวิธีนั้นได้ในครั้งเดียวหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นส่วนประกอบสำคัญนอกเหนือจากความต้องการของตัวคุณเอง ในการเลือกว่าเราจะเลือก Femto เลสิคหรือ RelexSMILE นะคะ